ยังอยู่ในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะคะ ในพาไปที่จังหวัดปัตตานีกันบ้างค่ะ
ครับ
ไปดูความคืบหน้าเหตุคนร้ายปล้นรถบรรทุกขยะ6ล้อของอบต.ลางาอำเภอบางงอจังหวัดปัตตานี ประกอบเป็นระเบิดคาร์บอมและวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บอาคารราชการได้รับความเสียหายหลายหลังค่ะ ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่รวม3ฝ่ายทางทหารตำรวจและก็ฝ่ายปกครองยังคงลงพื้นที่ติดตามกลุ่มคนร้ายอย่างต่อเนื่องค่ะโดยเฉพาะในพื้นที่ที่คาดว่ากลุ่มคนร้ายจะเข้าไปหลบซ่อนตัวทางอำเภอปานาเระอำเภอไซบุรีอำเภอยะริงและจังหวัดใกล้เคียงกระทั่งเข้าบังคับใช้กฎหมายติดตามจับกุมสมาชิก RKK ระดับปฏิบัติการหลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่อำเภอรามันค่ะว่ามีกลุ่มคนร้ายเข้ามาเคลื่อนไหววางแผนเตรียมก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าตรวจสอบพื้นที่เรียกให้บุคคลภายในบ้านเนี่ยออกมาแสดงตนทราบชื่อคือนายคริสมันอาลีสมาชิก RKK ระดับปฏิบัติการค่ะ
หลังจากที่นายคริสมานาลีออกมาแสดงตนนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัวพร้อมตรวจค้นพบอาวุธปืนพกขนาด.38ซุปเปอร์1กระบอกตรวจสอบพบว่ามีไม้จับปวิอาญา1ไม้ซึ่งนายคริสมันก็ยินยอมนะครับให้ควบคุมตัวได้โดยดีจากนี้จะส่งตัวเข้าศูนย์ซักถามเพื่อขยายผลว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการก่อเหตุระวางระเบิดคาร์บอมหรือไม่ขณะที่หน่วยความมั่นคงเองก็บอกว่าจากพยานหลักฐานในครั้งนี้เชื่อว่าเป็นกลุ่มแนวร่วมกลุ่มเดิมที่เคยเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่ด้วยนะครับ
ส่วนอาคารที่ได้รับความเสียหายจากเหตุระเบิดนะคะทางอาคารเทผักของเจ้าหน้าที่ตำรวจป้อมหน่วยบริการประชาสัมพันธ์ประชาชนจักรักสภ.ปานาเระอาคารสำนักงานอบต.ควรและอาคารสำนักงานที่ดินจังหวัดปัตตานีสาขาปานาเระล่าสุดก็ได้นำคนงานข่าวซ่อมแซมส่วนที่เสียหายนะคะพร้อมกับเร่งทำความสะอาดก่อนเปิดให้บริการประชาชนอีกครั้งหนึ่งค่ะ